ในฐานะนักเตะเนี่ยชาบีอลอนโซได้แชมป์มากมายทั้งลีกสเปนลีกเยอรมันแชมเปี้ยนส์ลีก twice กับทีมชาติจัดไปทั้งแชมป์ยูโร 2 สมัย แล้วก็บอลโลก 2010 แต่ที่ priceless ยิ่งกว่าก็คือการได้ร่วมงานกับครูโค้ชมากมาย ได้วิชาการปลุกใจจากราฟาเอลเบนิเตสที่ลิเวอร์พูล ความเขี้ยวจากโจเซ่ mourinho at มาดริดความชิลคาร์โลอันเชลอตติความละเอียด Pep กวาร์ดิโอลา at บาเยิร์นซึ่งปกติ Pep และ mourinho สองคนที่แตกต่างทั้งวิธีคิดวิธีเล่น แต่มีหนึ่งอย่างที่ทั้งคู่คิดเหมือนกันก็คือชาบี้จะเป็นโค้ชที่ดี เพราะเขารู้ว่าเขาอยากเป็นโค้ชตั้งแต่ตอนยังเป็นผู้เล่น และพี่น้องช่องแชมป์จัดไปฮะ สิ่งแรกที่ชาบี้จัดไปหลังจากเลิกเตะบอลอาชีพและก่อนมาเป็นโค้ชก็คือขี่มอไซค์เพราะตอนเป็นนักเตะเนี่ยสัญญาจะระบุห้ามทำทุกกิจกรรมที่เสี่ยงทำให้ขาเจ็บ This is Xabi เหตุผลต้องมาก่อนอารมณ์บวกความสะใจ ชาบี้จัดไป สไตล์ของเราคือสมัยใหม่ ดุเดือดทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอล เราไม่สนตาราง เราไม่เปรียบเทียบกับใคร เราแข่งแต่กับตัวเอง พี่น้องนี่คือช็อตเด็ดที่ชาบี้แถลงวันแรกที่เข้ามารับตำแหน่งเป็นโค้ชของทีมเลเวอร์คูเซนเมื่อ 15 เดือนที่แล้ว โดยพูดเป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งเรื่องนี้อาจได้อิทธิพลมาจากอันเช่ อีกหนึ่งช็อตเด็ดก็คือหุ่นฮะ เราเห็นโค้ชหลายคนนี่หุ่นไม่ดี ซึ่งนักเตะก็อาจจะแอบคิดว่าดูแลตัวเองยังไม่ได้จะมาดูแลทีมจะมาสั่งสอนอะไร แล้วดูชาบี้ฮะ มีช็อตเด็ดเหมือนกับซิเมโอเน่เหมือนกับซิดาน ซึ่งวงในเล่าว่าชาบี้เนี่ยอยู่สนามซ้อมมากกว่านักเตะซะอีก อย่างบอลโลกที่เพิ่งจะผ่านไปเนี่ย พวกนักเตะที่ไม่ได้ไปบอลโลกก็หยุด แต่พวกที่ต้องมาฟื้นฟูร่างกายก็ต้องมาที่สนามซ้อม ชาบี้ช็อกทุกคนฮะ มาแล้วไม่ได้มาแบบใส่เสื้อเชิ้ตนะ มาในชุดซ้อมครับ แล้วก็ลงไปเล่นด้วย โชว์การส่งบอลคมๆให้นักเตะรู้ว่าโอ้โห โค้ชของเรานี่เจ๋งขนาดไหน พูดแล้วต้องทำขนาดวันหยุดยังยินดีมาสนามซ้อม ถ้านักเตะต้องการได้วิชาเพิ่มเติม นี่คือจุดสำคัญ นี่คือจุดที่ spark ช็อตเด็ด 33